ดงได้เลยค่ะ
นางวันทองเป็นการแสดงที่ดัดแปลงมาจากวรรณคดีเรื่อง ขุนช้างขุนแผน ตอนที่พระมหากษัตริย์ตัดสินประหารชีวิตนางวันทอง วรรณคดีเรื่องนี้มีชื่อเสียงและได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จนถูกนำมาสร้างเป็นละครชื่อเรื่อง วันทอง ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องวัน
พระอาญาวิพันเจ้าหม่อมฉันยอมรับว่าตัวเองเป็นต้นเหตุของความวุ่นวายทั้งหมด แต่หม่อมฉันไม่ใช่หญิงสองใจพระเจ้าค่ะ เพราะที่ผ่านมาหม่อมฉันรักชายเพียงผู้เดียว คือขุนแผน
ก็ดี ข้าจะได้ตัดสินง่าย ทั้งไอ้ขุนช้างและไอ้ขุนแผน ต่างก็อยากได้ตัวเอง ข้าจะอยากให้เอง อยากกลับไปอยู่กับไอ้ขุนแผน
หม่อมฉันไม่อยากกลับไปอยู่กับขุนแผนพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้น เองอยากกลับไปอยู่กับไอ้ขุนช้างใช่ไหม
ไม่พระเจ้าค่ะ หม่อมฉันไม่เคยรัก แล้วก็ไม่อยากไปอยู่กับขุนช้างพระเจ้าค่ะ
อะไรของเองวะ ไม่กลับไปอยู่กับขุนช้าง แล้วก็ไม่กลับไปอยู่กับขุนแผน เองจะเอาอย่างไร
หม่อมฉันไม่อยากกลับไปอยู่กับใครเลยพระเจ้าค่ะ
หมายความว่า เองจะไม่เลือกใคร เองมีเหตุผลอะไร
หม่อมฉันไม่รู้จะอธิบายอย่างไรพระเจ้าค่ะ
ถ้าเองไม่เลือก มันจะทำให้ไอ้สองคนนี้ตีกันเพื่อเองไม่จบไม่สิ้น ตัวเองไม่รู้ดิ ยังไงวันนี้เองก็ต้องเลือก ไม่อย่างนั้นข้าจะประหารเอง
เหตุผลของหม่อมฉันมันวุ่นวายจนทำให้หม่อมฉันไม่รู้จะอธิบายมาจากตรงไหนก่อนพระเจ้าค่ะ
ข้าเข้าใจเหตุผลของเองนะ ยังไงวันนี้เองก็ต้องเล่า
แม่วันทองเล่าไปเถอะทุกคนจะได้รู้ว่าไอ้ขุนแผนเป็นคนผิด
เงียบปากไปเลยช่าง
ในวันที่หม่อมฉันแต่งงานกับขุนแผน วันนั้นก็มีเหตุการณ์ที่ขุนแผนถูกเรียกไปทำศึกกระทันหัน และเขาปฏิเสธไม่ได้ หลังจากนั้นขุนช้างได้มาบอกกับหม่อมฉันว่าขุนแผนตายแล้ว และบังคับให้หม่อมฉันแต่งงานกับตัวเอง แต่เวลาผ่านไปไม่นาน ขุนแผนก็กลับมากับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เป็นเมียคนที่สองของขุนแผน หม่อมฉันยอมรับไม่ได้ และตัดสินใจที่จะอยู่กับขุนช้างเพราะหม่อมฉันไม่ได้เป็นเมียคนเดียวของขุนแผน แต่มีคืนหนึ่งที่ขุนช้างได้ฆ่าคนตาย และโยนความผิดให้ขุนแผนทำให้เขาต้องติดคุก ยี่สิบ ปี ทั้งๆที่ตอนนั้นหม่อมฉันกำลังท้องอยู่ จนหม่อมฉันคลอด ขุนช้างพยายามจะฆ่าลูกของหม่อมฉัน ในวันที่หม่อมฉันไม่ได้อยู่ด้วยพระเจ้าค่ะ
เหตุผลของเองมีแค่นี้หรือแม่วันทอง
นี่คือเหตุผลที่ทำให้หม่อมฉันเลือกที่จะไม่อยู่กับขุนช้างหรือขุนแผนพระเจ้าค่ะ
วันทอง เองยั่วโมโหข้าหรือ
หม่อมฉันไม่กล้าพระเจ้าค่ะหม่อมฉันไม่ไกลจะกลับมีชีวิตเช่นเดิมอีก เพราะที่ผ่านมาหม่อมฉันทำตามใจทุกคน แต่ก็ไม่เคยทำให้ใครพอใจได้ วันนี้หม่อมฉันจึงจะจึงตัดสินใจที่จะไม่เลือกใคร เพราะหวังว่ามันจะหยุดปัญหาได้ทุกอย่าง หม่อมฉันอยากจะให้ผู้หญิงทุกคนลุกขึ้นสู้ เพราะเราไม่ใช่อยู่ใต้อำนาจของผู้ชาย เราก็มีศักดิ์ศรีมีสิทธิ์ที่จะพูด ทำไมเราไม่ลุกขึ้นมาพูด
แม่วันทองข้าเข้าใจเอ็งนะ แต่วันนี้เอ็งต้องเลือก เพราะมันเป็นคำคำเดียวที่ทำให้เอ็งมีชีวิตรอดต่อไป
ข้าไม่รู้แล้ว ถ้าวันนี้เองไม่เลือก ข้าจะประหารเอง ข้าพูดตั้งแต่ต้นแล้วว่า เองนั้นมีเรื่อง ข้าจะประหารเอง
อย่างไรหม่อมฉันก็ยังยืนยันคำเดิมพระเจ้าค่ะ
เองนั้นเป็นผู้หญิงสองใจ เพชฌฆาต เอามันไปประหาร
วันทอง วันทอง ไอ้แผน ระวัง ระวัง มึงทำไง วันทอง
เพชฌฆาตได้เอาตัววันทองไปประหารในเวลาที่พระอาทิตย์จะตกดินแล้วไม่นานเวลาที่จะเริ่มประหารก็ใกล้มาถึง วันทองเดินมาถึงจุดที่ต้องนั่ง ต้องประหารแล้วนั่งลงแล้วก็มีชาวบ้านมาทะเลาะกันเรื่องวันทองเป็นหญิงสองใจหรือไม่จนทำให้ทะเลาะกันหนัก
พวกเองอย่ามาทะเลาะกันเพื่อข้าเลย ข้ามันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เชื่อในสิ่งที่ข้าเชื่อมัน แล้วตอนนี้ข้าก็เชื่อในสิ่งที่ข้าเลือก อย่าเสียเวลากับข้าเลย เพราะอีกประมาณเดี๋ยวนี้ข้าก็จะตายแล้ว แล้วงานทุกคนก็ลืมเรื่องราวของข้าไป แต่มีสิ่งเดียวที่ข้าจะให้พวกเองจดจำไว้คือ วันทองไม่ใช่หญิงสองใจ
ถึงเวลาประหาร
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ